พบกับ Deck Profile 3 บัดดี้ เริ่มจากบัดดี้ก่อนนะ เป็น เทพอัศนีลานะครับ ใส่3ใบพอ ต่อไปบัดดี้ตัวที่2เทพฟีซ่าออรัสนะครับเทพน้ำแข็งใส่3พอ ต่อไปบัดดี้ตัวที่3ใส่เป็น เทพอัคคีแมกมานะครับออรัสใส่3ใส่ดูลิก3ใบ ใส่ใบทิ้งได้เกรด2 4ใบนะครับ skill เทคแรกคือเมื่อถูกทิ้งจากมือชาร์จ2 gauge ครับ เทคที่2เข้าสู่สนามเห็นเพื่อน ได้ heal 1จั่ว1ใส่4ต่อไป วอลคิลี่ครับใส่2ถูกทิ้งมือชาร์จ1จั่ว1แค่นี้แหละ ต่อไป monster ครับ เริ่มจากใบแรกเป็นมิสเรียโอเวอร์เทิร์น ตัวที่2ใบนี้ครับเอาไว้ทิ้งมือค้นหา เวทค้นหาการ์ดที่มิโล เวทมนต์ที่มิโลใช่เวทมนต์ที่มิโลแล้วก็บัดดี้ของเรา1ตัวครับ ส่วนนี้เมนโจครับโอเคต่อไป item ดาบครับใส่2มันตีแรงมากดาบนี้ item ฟาร์มครับใส่1พอ ต่อไปเป็นส่วนของเวทมนต์นะครับ เวท search buddy ของเราใส่4เลยครับ skill มัน stand buddy zone ทั้งหมดแล้วก็ค้นหา buddy ของเรา2ใบที่แตกต่างกัน ใบนี้ใส่4ครับ skill มัน เปิด top 3เอา1ใบขึ้นมือที่เหลือเข้า gauge ครับ ถ้ามี dragon อยู่บนสนาม heal 2ไปฟาร์มดีดี ได้ฟาร์มอีกแล้วครับ ไล่ได้เมื่อมี legend dragon 2ใบขึ้นไปบนสนามและจ่าย1 gauge จั่วการ์ด2ใบ heal 1ยิงการ์ดใส่2ใบสามัญ ใบนี้ใส่2ครับ skill ไล่ได้ต่อเมื่อมี monster ดากอน monster Legend Dragon 2ใบขึ้นไปและสวมใส่ item ราชา ชาร์จ2จั่ว2 heal 2ครับ ใช้ยากอยู่ ใบนี้ครับใส่2เทคแรกคือ ค้นหา item 1ใบขึ้นมือครับเทคที่2คือชุบ monster Legend Dragon จาก drop ไม่เกิน2ใบถ้านำขึ้น2ใบทิ้งมือ1ใบครับ ต่อไปเวทป่วนสนามอีกฝ่ายครับ ใบนี้ครับใส่3เทคแรกคือ ยกการ์ด อีกฝ่ายขึ้นมือตามจำนวน buddy zone ของเรา ยกตามจำนวนดากอนใน buddy zone ครับเทคที่2คือใบตามจำนวน ดากอนใน buddy zone ตัดเฟสใส่2ครับ อันนี้ครับใส่2 call cost จ่าย1 gauge และ1เลือดครับ เทคแรกคือ stand ตามจำนวนดากอตใน buddy zone ครับเทคที่2คือ rest ตามจำนวนการ์ด ใน buddy zone ดากอตครับ โล่ครับโล่วน loop ใส่2 Happy Time ใส่2ครับ ส่วนมากเอาไว้กัน rest กับใบเทค รอยัลทีใส่2ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่เลย ตัดเวทครับแล้วก็ใบนี้ ใส่1 call cost คือจ่าย2 gauge จ่าย2พลังชีวิต นำ monster ดากอสบนสนามขึ้นมือ2ใบและ call ลงมาใหม่โอเคเพิ่มมาอยู่ ใต้บอร์ดใส่เป็น ลอตโว2ใบครับพอโอเค ต่อไปจะแสดงวิธีการเล่นสักนิดนึงให้ดูนะครับ นี่ครับมือเป็นแบบนี้ จี ได้เริ่มตอนแรกจั่ว ชาร์จไปนี่ ชาร์จจั่ว คอไปนี้ครับช่องกลาง ขึ้นเด็กทิ้งไปนี้ ทิ้งเลเจนด์ดากอน1ใบ เปิด5นะครับ นำขึ้นมือ1 2ใบ ถูกทิ้งชาร์จ2อันนี้มันมือมีประมาณนี้นะ โอเค ต่อไปก็เป็น ใบนี้ เดี๋ยว ลากเบอร์3ชุบโอเคได้ทีม ซีเรียไม่เป็นไร โอเค ได้ครับ แต่มันดิซูนคนหาบัดดี้ เหลือตัวแมกมา กินกัน แมกมาอยู่ไหนวะ โอเคเจอแล้วเจอแมกมาแล้ว คือมันถ้าขึ้นมือ2ใบเลือกทิ้งกับบนมือ1ใบของเรา ทิ้งใบนี้ครับ ชั้น1จั่ว1ปึ๊บโอเค ได้ขอบครับไปช่องกลาง แต่2ขีด สกิลที่เป็นบัดดี้ ขอ บัดดี้กิฟ ขอ เกมเข้าสนามทำลายการ์ดบนสนามคู่แข่ง2ใบและจั่ว2ปึ๊บ โอเคได้ฟาร์มต่อ ชาร์จใจ1เกต จั่วการ์ด2ฟึบ ในนี้ มือหนามือหนา ไว้ทิ้งยิงการ์ดไล่ยิงการ์ด ทิ้งไว้นี่ จั่ว2ชาร์จ2แล้วก็สวมใส่เทม เจอ1เกต ไล่นี้ต่อ ชาร์จ2จั่ว2ได้โล่ โอเคน่าจะได้อยู่ ประกาศได้เทคฟรีแจกทริปเปิลไปนี้ได้ทริปเปิลได้เจอ1คีย์ทุกตัว ที่เป็นดากอนและไอเทมราชา ตี3คีย์ พันอื่นพอในเทิร์นอีกฝ่ายก็ อีกฝ่ายล้ำก็ไล่ร้อยยันที สมมติอีกฝ่ายมีมอนสเตอร์3ใบ ตีมา1ก็ไล่ไปนี้ ทิ้ง เป็นใบนี้ ขึ้นมือ และมอนตัวนั้นจะไม่แตนไม่ได้ครับจากผลการ์ดใบนี้ ไล่อีกทีทิ้ง จั่ว ไล่ ทิ้ง ไปนี่ ขึ้นโอเคอีกฝ่ายตีครบ3ครั้งแล้วก็ turn เรา ดูว่าโอเคได้ตัดเฟส ทิ้งดีกว่า ว่าเราจะ end turn นี้ ตัว2ทิ้ง มันนี่จั่ว2ชั้น1จั่ว1แล้วแต่มาดิโซน คนหาบัดดี้ เหลือตัวไหนว่าแมกมาแดงนี่ตัวนี้ แมกมาแดงตกดอกหมดแหละ เอาขึ้นมือ2ใบก็ทิ้งเป็น ติดนี่ก่อนละทิ้งไม่ดีให้แล้วกัน ไปนี่ นั่นแหละครับใบเทคอีกฝ่าย3ใบ ชุบมอน3ชุบมอน2ใบในดอก เป็นใบนี้1ใบพอนะ แล้วก็เลือกคอมโบต่อเลย มาดิคอ อันนี้คือการเล่นแบบเร่งรีบนะทำแบบนี้ไม่ได้จริงๆ ทิ้งไปนี้ทำลายจั่ว2ลำยาวเลย จึ๊บ ที่เป็นดอก ลำต่อ ชาร์จ2จั่ว2โอเคมือพร้อมนะ มา อันเลส ยกทั้งบอร์ดอีกไฟขึ้นมือโอเค ให้ได้ฟรี ให้เจทิปเปิลให้ดาวเขาทุกตัวอันนี้ได้ทิปเปิลเพราะมีบัดดี้3ใบ ในสนาม ลิงก์แท็ก12ขีใส่ผู้เล่น แบบ3ครั้ง13ครั้งปึ๊บปึ๊บปึ๊บตาย แล้วก็ไล่ใบนี้ต่อจาก2พลังชีวิต 2ใบขึ้นมือแล้วก็คอลงมาใหม่ ถ้าคอลงมามันก็ยังได้ทิปโป้นะเพราะว่าถือเป็นใบใหม่ ปึ๊บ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 ตาย จบแค่นี้เล่นง่ายๆ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เดี๋ยวทิ้งไว้ให้ว่าใช้การ์ดจากชุดไหนบ้าง โอเค